ชนิดผักที่วิทยาศาสตร์ยกให้เป็นผู้พิทักษ์สุขภาพ หนึ่ง ผักโขม อย่ามองข้ามผักที่ดูธรรมดานี้เลย เพราะในผักโขมเพียง หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามินเคสูงถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ด ไมโครกรัม ซึ่งมากกว่าผักใบเขียวหลายชนิด อ้างอิงจาก Chinese Food Composition Table ฉบับที่ หก วิตามินเคมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการยับยั้งการเกิดหินปูนเกิดตามหลอดเลือด ช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูก และป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง ไม่เพียงเท่านั้น ผักโขมยังอุดมไปด้วย แมกนีเซียมและใยอาหาร ซึ่งมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความดัน โลหิตและระดับน้ำตาลในเลือด ใยอาหารช่วยพาออก น้ำตาลและคอเลสเตอรอลส่วนเกิน ทำให้ระดับน้ำตาลหลังมื้ออาหารคงที่มากขึ้น ขณะที่ไนเตรตตามธรรมชาติในผักโขมสามารถเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ลดแรงกดดันที่หัวใจต้องทำงานนะคำกริยา ด้วยเหตุนี้เอง องค์การอนามัยโลก และสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐ จึงแนะนำให้บริโภคผักชนิดนี้เป็นประจำ สนใจรับประทานผงผักโขม ทานง่ายแค่ชงน้ำ หรือเครื่องดื่มอื่น ๆ ได้เลย แค่นี้ท่านก็จะห่างไกลจาก โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ ท่านสามารถสั่งซื้อจากตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ดูคลิปจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ